สาม
สวัสดีครับผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆครับ มาชมฟาร์มครับมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ เป็นยังไงครับมาดูกันแล้ว นี่ EP นี้เราก็ให้ ตากล้องมาถ่ายนะครับ ให้เพื่อนที่โรงงานมาถ่ายให้เนาะ
ครับสวัสดีครับโซนนี้เป็นโซนอะไรครับ
โซนนี้เป็นโซนพ่อแม่พันธุ์ครับ ฝั่งนี้ครับพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดครับผม
ครับ โดยส่วนมากเราจะ เลี้ยงเป็นระบบอะไรครับ
เป็น ระบบน้ำอัตโนมัติครับจับผสม1 ต่อ 1ครับทั้งหมดครับตอนนี้ เรา2 ต่อ 1ไม่ค่อยมีแล้วครับเพราะว่าปัญหาเขาเยอะครับ
ครับ
ก็1 ต่อ 1ก็จะเป็นโซนนี้ครับนี่โซนนี้ก็มีลูกหมดครับ นี่มาดูเลย นี่ครับจะเป็นพวกนี้ครับ นี่กล้องมาใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ1 ต่อ 1ก็จะประมาณนี้ครับ เขาจะให้ลูกต่อเนื่องครับ แล้วก็ นี่ครับเรียงๆกันแล้วครับ พอนี้จับผสมใหม่ดิ นี่จับผสมใหม่ ก็จะเป็น นี่ก็ยังเหลือ2 ต่อ 1อยู่ครับเหลือแค่บ่อเดียวครับ2 ต่อ 1เนาะ ก็จะเหลือแค่บ่อเดียวครับแต่บ่อนี้ให้ลูกดีครับ
ลูก ให้ลูกเยอะเลย
ครับถ้าบ่อไหนดีก็ดีไปครับ2 ต่อ 1ถ้าเขาแย่งลูกกันก็ลูกก็ไม่เหลือครับ ไม่เหลือก็เลี้ยงโตช้าครับถ้าเหลือเนาะ ก็ผมก็จะ จัดเป็น1-1ทั้งหมดครับ ก็จะมี โซนนี้ครับ นี่ฝั่งนี้ เห็นแถว สองแถวนะครับสองแถวก็จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ครับ แล้วก็ข้างๆฝั่งริมครับบ่อ80ก็จะเป็นบ่อขุนทั้งหมดครับ ก็โซนข้างหลังก็เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เหมือนกัน
ตอนนี้ทางมีตังฟาร์มมีทั้งหมดกี่บ่อแล้วครับ
เดี๋ยวเรา ตอนนี้ มีทั้งหมด170บ่อครับจากเราเริ่มเลี้ยงแรกๆเนาะก็มีแค่ 4-5 บ่อครับ ก็ทดลองเลี้ยงมาเรื่อยครับแล้วก็ลองดูตลาดมาครับ ว่าตลาดมันโอเคไหม ถ้าไม่โอเคเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆดูตลาดครับ
170กว่าบ่อนี่เป็น บ่อพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเป็น ตีไปสัก160พอข้างล่างผมจะไม่ค่อยนับเพราะว่ามันเป็นบ่อใหญ่ครับ
อ๋อ
เพราะบ่อใหญ่มันจุหนูได้เยอะอยู่แล้วครับจะใช้แค่ไม่กี่บ่อครับบ่อคุณ ข้างล่างครับ ก็จุได้บ่อละ60-70ครับแต่หนูเรา คลอดไม่ถึงครับก็วนกันเรื่อยๆครับ นี่ครับระบบน้ำที่เราจะใช้ครับก็เป็นระบบน้ำอัตโนมัติครับ นี่ก็จะเป็นถังนี้เลย ถังน้ำ200 ลิตรครับ ก็จะจ่ายข้างบนครับก็จะจ่ายน้ำทั้งหมดครับ ฝั่งนี้ครับ ทั่วเลยครับ แล้วก็กล้องไปด้านหลังเลยพี่ แล้วถังนี้ครับ ถังเดียว ก็จะใช้ริมกำแพงครับ ริมกำแพงนี้ทั้งหมดครับ ข้างล่างก็จะเป็นบ่อน้ำทิ้งเนาะ เป็นท่อน้ำทิ้งครับ
ใช้เป็นระบบออโต้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ให้เขาไหลออกแล้วครับ เพราะของเราเป็นพื้นปูนทั้งหมดเนาะเพราะเราจะปล่อยลงพื้นไม่ได้ครับ มันจะแฉะครับ แล้วส่งกลิ่นเหม็นเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูบ่อด้านล่างนะครับ บ่อขุนด้านล่างเนาะ ว่าเป็นยังไงครับ ก็จะรกๆหน่อยครับโซนนี้ก็เป็น ขี้หนูครับที่เราเตรียมไว้ใส่พืชผักสวนครัวเราเนาะ ที่เราปลูกไว้กินเองครับ เราไม่ต้องซื้อครับ เพราะว่า ขี้หนูเป็นรองแค่ขี้ค้างคาวแค่หน่อยเดียวนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นบ่อขุนครับ จะเป็นระบบน้ำอัตโนมัติเหมือนกันครับ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะใส่ลูกลอยไว้เลยครับ เปิดน้ำไว้เลยครับ พอจุกหมูเขาไม่เสียครับ ไม่ค่อยเสียน้อยครับ เปิดน้ำไว้เลยครับ พอจุกหมูเขาไม่เสียครับ ไม่ค่อยเสียน้อยมากครับที่จะเสีย ก็ ดูในบ่อครับ ดูในบ่อก็จะประมาณนี้ครับ บ่อนี้แยกมาใหม่นะครับ นี่ครับ ระบบน้ำอัตโนมัติ เราก็ แค่หนูเข้ามาสะกิดตรงนี้ครับ น้ำก็จะไหลออกครับ แต่ถ้าเรากลัวไหลแรงครับ ข้างหลังเราก็จะมี วาล์วทดน้ำครับ เพื่อให้น้ำเขาไหลค่อยที่สุดครับ นี่เนาะ ส่วนมากผมก็จะใส่ไว้ทั้งหมดครับ เพื่อว่า ไม่ให้หนูเขาเล่นน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้บ่อเปียกนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ บ่อนี้อีกสัก10 กว่าวันครับ หรือ 2 อาทิตย์ครับ
ครับ
ก็สามารถจับขายได้แล้วครับ
ขนาดบ่อประมาณเท่าไหร่ครับ
ขนาดบ่อครับอยู่ที่2 เมตรครับ 2 เมตร กว้าง1 เมตรครับ โดยประมาณ
ครับใส่หนูได้ประมาณกี่ตัวครับหนูขุน
หนูขุนจุได้60-70 ตัวครับ แล้วแต่ว่าเราจะมีหนูใส่พอไหมครับ ประมาณนั้น แต่ส่วนบ่อ ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นบ่อ ผมก็จะทำไว้เป็นบ่อ ขุนนะครับ แต่เป็น ท่อคู่เนาะ แต่ตอนนี้ ท่อว่างครับ ผมก็ จับผสม3 ต่อ 1ครับบ่อนี้3 ต่อ 1สภาพออกมาก็จะประมาณนี้ครับ มีลูก น่าจะสัก3รุ่นแล้วครับณตอนนี้ครับดูตรงนั้นครับ ตรงนั้นก็มี2รุ่นเนาะ อันนั้นตัวเมีย2ตัวครับ ตัวผู้อยู่ฝั่งโน้น อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งครับ ชุดนี้แยกคลอด ชุดนี้แยกไปขุน สามารถแยกไปขุนได้แล้วครับ นี่ก็จะบ่อนี้ก็ลูกก็เกือบ20ตัวแล้วครับ บ่อนี้ บ่ออื่นๆก็เหมือนกันครับ3 ต่อ 1ครับ ทำไมผมถึงใส่3 ต่อ 1ได้ครับ คือพื้นที่ในบ่อเขากว้างนะครับ ก็จะประมาณ2เมตรครับ2เมตรคูณ1เมตรครับ เพราะว่ามันเป็นบ่อคู่เนาะ ถ้าใครมีพื้นที่เยอะก็บ่อคู่น่าตอบโจทย์สุดแล้วครับ เพราะเขาจะนอนอีกที่หนึ่งแล้วก็ กินอีกที่หนึ่งครับ อย่างบ่อนี้ครับ บ่อนี้ก็3 ต่อ 1เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็น่าจะคลอดใหม่ครับ ตรงนั้นก็แยกแล้วครับ นี่ครับ บ่อคู่ก็จะเป็นนี้ครับ ที่เขาจะเข้าไปเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่อีกฝั่งหนึ่ง จะเกลี้ยงนะครับ เขาทำความสะอาดเองครับ เราก็ เก็บกวาดแค่บ่อเดียวครับ พอเรามาดูสังเกตที่บ่อเราจับหนูออกไปเนาะ บ่อนี้ครับจะเป็นบ่ออาหารเนาะ ครับ ขี้เขาก็จะเต็มอยู่บ่อนี้ แต่แล้วก็มาอีกบ่อคู่กันครับ ก็จะโล่งครับ บ่อนี้ยังไม่ทำความสะอาดเลยครับ ถ้ายังไม่ชัดมาดูอีกบ่อนี้บ่อหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อนอนครับ ก็จะสะอาดครับ เรามาดู คู่กันครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเราเก็บทำความสะอาดเราก็เก็บแค่บ่อนี้ครับ บ่อเดียว นี่ครับ เรามาดูบ่อขุนบ่อคู่ครับ เป็นยังไงครับ นี่ครับ ผมจะให้อาหารฝั่งนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียครับ เขาก็จะเล่นน้ำหน่อย จะมีน้ำเยอะครับ แล้วก็ฝั่งที่เขานอนครับ บ่อนี้เกือบ20ตัวนะครับ บ่อนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ เดือนกว่าครับ จะเข้า2 เดือนครับ สำหรับบ่อขุนบ่อคู่ครับ แนะนำครับสำหรับคนที่มีพื้นที่เลี้ยงเยอะครับ บ่อขุนเขาจะ เจริญเติบโตได้ดีครับ สำหรับ EP นี้ก็ จะประมาณ แค่นี้ครับ จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตาม ผลงานได้นะครับ ที่เพจมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ แล้วก็ช่อง YouTube มีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้ครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิป ใหม่ๆต่อไปครับขอบคุณครับ